Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะอยู่กับหน้าค่ายของ AMB 345 กันแล้วผู้ชมนะโอ้โหบอกเลยว่านานมากนะสำหรับ AMB 345ผู้ชมนะเผอิญว่าผมนะหายูทไม่เจอครับผมแต่ว่ามันมีตังคาอยู่ในนั้นนะผู้ชมนะ38,000นะผมมาลองลุยกันหน่อยดิว่าเป็นยังไงผู้ชมนะโอ้ยหายหน้าหายตาไปนานเลยกับ AMB 345ผู้ชมนะลองเอาหน่อยดิ ผมเล่นแตกไปนานแล้วผู้ชมนะแต่หายูทไม่เจอครับผม ตอนนี้เขาไพ่สวยมากเลยก็คือว่าไม่มีเสมอติดนะผู้ชมนะ เมื่อกี้เข้ามาแวบๆอยู่นะ1 2น่าจะเหมือนกันนะผู้ชมนะ1 2น่าจะเหมือนกัน ตัด3แล้วก็4เหมือนแถว2 1 3 4อ่ะจำได้แค่นี้แหละ ตามแดงต่อ1 3 4ไอ้1 2 4นะเราจะเล่นหน้าเหมือนกันคือเป็นหน้าขี้นะผู้ชมนะเราจะเล่นตัดแค่แถว3เพราะว่าผมเข้ามาเมื่อกี้ผมมองไปทันแต่ว่าทันแค่3 4ไม้ อีก5กับ6จำไม่ได้มองไม่ทันมัวแต่แพร่มครับผมมาไม้แรกเอาไม้ละหมื่นไปเลยแล้วกันนะผู้ชมนะ ขอไม้ละหมื่นนะผมตอนนี้น้องหมวยก็โอ้โหรู้สึกว่าหน้าซีดเซียวเชียวครับผม มาก่อนเลยบ้างแรกบ้างแรกหน้าสวยเพื่อนเปิดมาก็หน้าหงายไปมันไหมเรียบร้อยโอ้โหแม่งป๊อกห้าสวย เรียบร้อยเห็นไหมล่ะแม่งป๊อกห้าจริงๆ19,500ครับผม อันนี้มันหักค่าน้ำไป500เลยผู้ชมนะ คือว่าใส่ทุนเยอะแม่งก็โดนหักเยอะอะค่าน้ำอะ เราต้องไปหาเลือกห้องเล่นที่ว่าเป็นห้องซุปเปอร์หกแล้วแหละ อ่ะโอเคครับผมมาไม้ที่2ผู้ชมนะ โอ้โห ตอนนี้แถว3แถว3เราต้องไปน้ำเงินเพราะว่า1 2 4เราจะเล่นเป็นหน้าเหมือนกันส่วนแถว3เราเล่นเป็นหน้าคู่คุณผู้ชมนะ ยังไงน้องหมวยขอดูหน่อยครับผม ลีลายังเหนือชั้นอยู่เหมือนเดิมคุณผู้ชมนะ เอาแบบกำไรสักนิดสักหน่อยพอแล้วกันนะผู้ชมนะทุนมา30,000กว่าเอาสัก 4-5 หมื่นก็น่าจะพอแหละผู้ชมนะไม่ต้องเอาเยอะไม่ต้องถึงแสนก็ได้ครับผม7แต้มแล้วยังไง เรียบร้อยครับผมโอ้ย7-0แต้มโดนมาอีก20,000โอ้ยไม่มีหักครับผม ฝั่ง player ไม่มีหักนะผู้ชมนะมันจะหักแต่ banker ด้านแดง อ่ะ โอเคครับผม คราวนี้เราอยู่แถวที่4แล้วผู้ชมนะแถวที่4ของ road map ตอนนี้มีน้ำเงิน1แดง1น้ำเงิน1เราใส่น้ำเงินไปให้เป็นน้ำเงิน3แดง1ก็แล้วกันนะผู้ชมนะ เราจะเล่น1 2 4ให้เหมือนกันตัดกันแถว3 3คือเป็นหน้าคู่นะแต่ไอ้5กับ6นี่แหละคือประเด็นสำคัญคือผมเข้าเมื่อกี้ผมดูไม่ทันจำไม่ได้ เอาแล้วไงแม่งปิดหน้าแล้ว ยังไงเอ่ยโอ้ยแมงหน้าสูงจังอะ อุ้ยหน้าหกว่ะ โอ้ยแมงบอดเอาดิยังไงเพื่อนโอ้โหแม่งทำมือผิดด้าน โอ้โหแม่งก้าวหลังแม่งยังเอาอีกว่ะ โอ้โหโอเคผมไม่เป็นไรผู้ชมนะบวกมา2เสียไป1ครับผู้ชมนะยังมีอีกเยอะครับผมเต็มที่ได้4ไม้ผู้ชมนะเราจะขอไม้ละหมื่นยาวๆไปเลยแล้วกันเนาะ เอาถูกแพงแดงไว้ก่อนนะผม จะลงไหมเอาคิดดูดิ มันจะลงไม่ลง เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะตอนนี้ยังคงทุนอยู่เลยนะผู้ชมนะถ้าเสียไม้นี้ไปก็ยังเสมอทุนอยู่ ยังไงครับผมเปิดมา2แต้มเราละครับผมเรามีแต้มเรา5แต้มยังไงเพื่อนเรียบร้อยป๊อก5อีกแล้วครับผมโอ้ยแม่งป๊อก5ทั้งเกม ชนะแต่5แต้มว่ะ โอ้โหโอเคครับผม บวกกำไรมาอีกนิดหน่อยนะกำไรมาเท่าไหร่วะ3 4 5บวกมา 20,000นะผู้ชมนะกำไร 20,000เราจะเล่น5กับ6ให้ตัดกันเลยเนาะเหมือนเดิมเราอะแถว5ตอนนี้เป็นหน้าคู่แถว6ตอนนี้คือน้ำเงิน2ตัวแดง1ตัวเราเล่นเป็นหน้าขี้ให้5กับ6ตัดกันนะผู้ชมนะผมยังยึดติดสเต็ปนี้อยู่ แต่ว่าบางทีแม่งก็มีพลาดบ้างเหมือนกันนะผู้ชมนะใครมันจะไปโดนทุกไม้ครับผม <laughs> มา <coughs> ยังไงน้องหมวย ยังไงน้องหมวย4แต้มยังไงโอ้โหแม่ง6แต้มว่ะเพื่อนยังไงต่อเอ้ยใบนี้แม่งสนิทเลยโอ้โห บอดสนิทครับผม 3-0โอ้ยแม่งหน้าเหมือนกันอีกแล้ว5กับ6โอ้โหแล้วไอ้หน้าเหมือนกันอย่างนี้ก็เจอบ่อยนะ5กับ6เป็นคู่ทั้งหมด บางทีก็ตัดกัน5กับ6โอ้โห 47,000โอ้โหเอาอีกหน่อยแล้วกันมา ขออีกไม้แล้วกันมาใจจะหนีก็10,000เดียวเองอะขอไม้สุดท้ายแล้วกันนะผม ขอเป็นไม้สุดท้ายแล้วกัน เน้นๆหน่อยน้องหมวย เอาดิ เอาดิ ยังไงอะ4แต้มเอามันละโอ้มัน4แต้มเหมือนกันนะผมยังไงเพื่อนเอา4 5 6 7เรียบร้อยยังไงเอาเรื่องโดนไปดิครับผม7-4เอา 20,000 <laughs> โอเคครับผมก็เอาละผู้ชมนะเอาแค่พอหอมปากหอมคอก็พอผู้ชมนะกำไรนิดหน่อยครับผมทุนมา 30,000ครับผู้ชมนะตอนนี้ก็รอยอดมาขึ้นขึ้นมาแล้วผมอยู่ที่ 53,000นะผู้ชมนะก็เอาละผมก็ไม่ขอสู้ต่อแล้วกันนะผู้ชมนะก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ